ฮอตไม่เบา ดาราสาวคนนี้แหละที่พระเอกดังหลายคนเอ่ยปากชอบ โสดปุ๊บก็ถูกจับตามองถูกเชียร์รักใหม่ทันทีสำหรับก้อยอรัชพรโภคินภากรที่ก่อนหน้านี้ บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วเคยบอกในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะ ว่านานมากแล้วสมัยที่ก้อยเป็นเบื้องหลังในวงการบันเทิงเคยชมก้อยกับเพื่อนๆว่าน่ารัก จนเพื่อนๆชงให้จีบแต่ก็ไม่ได้จีบจนกำเนิดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบี้ก้อยเลยทันที แฟนคลับแห่เชียร์ให้พี่บี้จีบเลยล่าสุดทั้งแฟนคลับและเพื่อนสาวของก้อยก็กรี๊ดลั่นเมื่อบี้ทัศภาคชี มาร่วมเป็นแขกรับเชิญรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะ F97 ที่มีบางช่วงบางตอนแสดงให้เห็นว่าถ้าสมมุติหนุ่มบี้โสดชอบก้อยไหม เริ่มจากแรกเริ่มใครที่ได้แดงเชื่อมกับพี่บี้จะได้นั่งด้วยกันไปเลยคนนั้นก็คือดรีม แต่หนุ่มบี้บอกทันทีว่าเป็นก้อยได้ไหมอ่ะ เมื่อถามถึงสเปคหนุ่มบี้ชอบผู้หญิงเท่ๆตลกตลกหมวยหมวยใส่เสื้อสีดำงานนี้สาวๆกรี๊ดลั่นรถเพราะรู้เลยสื่อถึงก้อย ต่อมาเป็นช่วงตอนที่ก้อยถามว่าสมัยที่พี่บี้โสดติดไหมคะถ้าผู้หญิงจีบก่อน ถ้ารุ่นน้องมาจีบได้ไหม หมายถึงหนูเองหนุ่มบี้บอกว่าก้อยอย่าเล่นอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ ก้อยถามย้ำอีกว่าไม่หนูอยากรู้ว่าถ้าย้อนไปตอนโสดโสดเลยค่ะหนุ่มบี้บอกว่าถ้าก้อยจีบจะชอบไหม ชอบงานนี้สามสาวกรี๊ดลั่นสาวก้อยรีบบอกว่าหนูไหว้แม่กุ๊บกิ๊บก่อน